อะไรเงี้ย
คือก็ท่านก็พูดความจริงว่า ดี เอ็น เอ มันก็ต้องพ่อลูกกันก็ต้อง ดี เอ็น เอ เดียวกัน ก็เข้านั้นเองมาครับทางในทางวิทยาศาสตร์ก็เข้าใจได้
แล้วบทบาททางการเมืองเราจะเห็นอะไรหลังจากนี้ไหมฮะระหว่างท่านทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งอะไรเงี้ยครับ
ก็คุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ เป็นปกติ ส่วนคุณทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นพ่อลูกกันโดยสายเลือดแยกออกไม่ได้ เพราะนั้นอยู่ในบ้านเดียวกันทานข้าวกันคุยกันก็เป็นเรื่องธรรมดาของพ่อลูก อย่าอย่ามองทุกอย่างเป็นการเมืองนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต แล้วอย่าไปมองอะไรที่บอกว่าท่านมาท่านจะเป็นผู้มีอิทธิพลทางการเมืองอะไร ท่านก็เป็นท่านเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ดี เอ็น เอ เดียวกันนี่คือเป้าหมายก็น่าจะนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน
ดี เอ็น เอ เดียวกันครับคุณกับพ่อคุณก็ ดี เอ็น เอ เดียวกัน ผมกับพ่อผมก็ ดี เอ็น เอ เดียว ก็คนเป็นพ่อลูกสายเลือดเวลาเขาตรวจว่าเป็นลูกเต้าจริงป่ะเขาก็ตรวจ ดี เอ็น เอ ใช่ไหมฮะ
แล้วการที่นายกปลุกอ่าความมั่นใจเพื่อไทยว่าเลือกตั้งครั้งหน้าชนะแน่อะไรเงี้ยเชื่อมั่นมั่นใจว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงได้ไหมครับ
อันนั้นก็เป็นความเชื่อใจและมั่นใจของสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนอยู่แล้วครับ สิ่งที่ท่านนายกมาพูดก็คือพูดให้ให้ให้เห็นว่าผู้นำเองก็คิดอย่างนี้นะครับ กรรมการบริหารพรรคก็คิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสมาชิกพรรคถ้ายังจับมือร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเราชนะแน่นอน
ท่านท่านรองครับ
ผลงานเราจะเป็นตัวกำหนด
ท่านรองครับสรุปพรรคประชาธิปัตย์ใครเป็นคนมาขอเข้าร่วมรัฐบาล
ก็ต้องไปถามพรรคประชาธิปัตย์
นายกบอกว่าเขาไม่ได้มาติดต่อผม ไม่ได้ติดต่อนายก
เขาก็ไม่ได้ติดต่อผมเหมือนกัน
แต่มีแน่นอน
ไม่มีไม่ทราบ ต้องไปถามถามถามคนให้ข่าวหรือไม่งั้นก็ต้องถามทางประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ก็บอกว่ามียังไงก็ให้บอกมา ผมก็เหมือนกันไม่มีมีปัญหาอะไร
ตอนนี้สามหนึ่งสี่ถือว่ามั่นคงเพียงพอหรือยัง
ก็นายกบอกมั่นคง ต้องถามท่านนายก เพราะท่านนายกเป็นคนจดปากกา ว่าจะปรับคอมอหรือไม่ปรับคอมอ
แล้วตอนนี้ใกล้หรือยังครับ
ต้องถามนายกครับ ถามผมไม่ได้ เพราะว่าอำนาจอยู่ที่นายกคนเดียว